ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
เขามาเขียนให้ทั้งอากาศเลยเป็นตัวแดงเชียงคืนนะ
โอ
โอ้
งวดก้อนกับเป็นที่กันงวดก้อนกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์กับจิพาพี่พาน้องไปอ่าเบิ่งแนวทางตัวเลขของปูทางพนมไพรเด้อครับผม
ค่ะ
ครับก็อยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นละครับพี่น้องเป็นเลขอ่านจังใดกันเราไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะปูใดมาจังไหนเพราะว่าอ่าแนวทางเลขปูกับปูว่ากับเขาดีครับผมก็เลยอยากมาโปรดภายลูกหลานครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเอาครับพี่น้อง ก็ก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขของปูแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมที่เมตตาตัวเลขให้เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับผมงวดวันที่หนึ่งมีนาคมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
ว่าว่า
ปูกราบนมัสการครับผม
อาจจะเริ่มจะเริ่ม
ปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับครับครับอ่าเจริญพรเด้อ
ตั้งคำตั้งเจริญพรปู่
ครับครับ
เฮ้ยเป็นคนเว้าม่วนเนาะ คนอารมณ์ดี
<laughs>
ครับ
ค่ะ โอ้ น้ำเชี่ยเจอแต่ปู่อารมณ์ดีๆเนาะปู่คือน้ำ
เออ
ครับ
เชี่ยนี่ ปู่
อ่า
อั่น
อ่า
มีแนวทางเลขนี่เป็นเลขคำนวณหรือว่า อั่น เป็นเลขนั่งเอาหรือว่าจั่งใดค่ะปู่
คันว่าเลขนางเอาเลขส่วนมากคันเลขนางเอามันสิช่วงเขาพรรษา
อ๋อ
โอ้ปูมีหลายแบบ
ค่ะ
แม่นช่วงเขาพรรษาอาจารย์หลวงปู่นี่สิบ่สันบ่บ่สันเนื้อเด้สิสันตะเจสันตะผัก
อ
แล้วสิ
ครับผม
ืม
เน้นๆสุดๆเลยนั่นช่วงนั้น
โอ้แม่นสุดๆ
เข้าทุกงวดแม่น
ช่วงนี้ก็จะเป็นเลขคำนวณบ่ปู
แม่นเลขคำนวณแน่เลขฝันแน่
ประประกอบกันครับผม
ค่ะ
อืมว่าหันมันว่าหันฝันเองห้าเก้าสองไปซื้อลอตเตอรี่สองใบ
โอ้ได้ละปู
มันบ่มันบ่ได้ห้าเก้าสองมันได้สามเก้าสอง
โอ้เสียดายเนาะ
เออ
เออ
<laughs> ครับ
ก็เลยมาตีสองกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเลยก็เลยถือ
โอ้
เขาเขาเนี่ยทุกงวดเนาะ
เขา
เลข
ครับ
แน่ทุกงวด
คำนวณเขาทุกงวดละไป
อืม
บ่กลับซ้ำเด้
โอ้
ครับเอาวันนี้ลูกหลานก็มาขอโชว์ขอลาบน้ำปูเด้อครับผม
เอาลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้บ่ต้องกลับเอาลางมือนั่นไปบนมันบ่
ค่ะ
อันขอ
อ่าอ่า
ปูครับอัน
อ่า
งวดนี้ก็ขอทั้งบนทั้งล่างได้เด้อครับผม
เออบนเสียเลขสามตัวเสียหาหาง
ครับผม
คือมันเข้ากันกับตัวนั้นแล้วจับเลขสามตัวมาใส่เอาเลขเห็นเป็นสามตัวนะ
ค่ะ
อ่าเอาเลขบนก่อน
ครับผม
สี่แปดสอง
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 หกสองสี่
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 สี่แปดหก
สี่แปดหก
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
นี่นี่หาหางเลข
ครับ
นั่นเสียนั่นเสียลูกปูก็ถือสามตัวอยู่ดิ
โอ
ครับปู
้
ถือเรื่อยอยู่ดิ
ค่ะ
อันนี้สุดสามตัว
อ่าอ่าเลขล่างบานเลขล่าง
ปูเดี๋ยวนะครับผม ปูเน้นให้น้ำหนักตัวใดครับนี่
กูเนี่ยมันคือเขาเลขดังเขาเสียแปดหก กับแปดสอง
สี่แปดหกสี่แปดสอง
อืม สี่แปดหกสี่แปดสองเลขดังเขามันคือเขากันอยู่
อืม
อันปูครับถ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเล่นสองตัวแล้วครับผมบัดนี้
เล่นสองตัวกระตัดคือเลยนะ
ตัดเลย
แปดสองสองสี่แปดหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
แปดสองสองสี่แปดหกหนึ่งเก้า
นี่ขนาด
เก้าหนึ่งครับผม
แมน
อืม ครับนี่คือเลขบนเด้อครับพี่น้อง
เอาเลขล่างมัน
ล่าง
หกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นี่ไม่ตัวกลับเท่านี้แหละตัวอื่นไม่ต้องกลับ
สี่เจ็ด เจ็ดสี่ อ๋อ ปูกลับให้พร้อมตัวใดถือว่ากลับปูกับว่ากลับมาครับผม
แมนแมนแมนเอาเลขตัวกันมีศูนย์สองกับหกศูนย์นี่คือตัวกันมัน
โอ้ กัน ศูนย์สองหกศูนย์
แมนนี่เท่านั้นล่ะ
ปูเน้นตัวใดครับผมเลขล่างนี่
เน้นเน้นสี่เจ็ดกับหกแปด
สี่เจ็ดกับหกแปด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยตัวกันเนี่ยกับหกแปดคันเน้นล่าง
โอ้หกแปดปู่มีทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ
แมนมันสิงวดก้อนมันขาเข่าหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งมันสิอยู่บนอยู่ล่างนะงวดมันออกเจ็ดหกหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
อืมมันสิอยู่บนอยู่ล่างมันสิซับกันอยู่สี่มันสิออกที่น้ำกันนะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อันตัวหนึ่งบ่มาบนบ่กับมาล่างสี่นะ
ครับปู
อืม
โอ้นี่เลข
อืม
เป็นเลขอันเทิงคำนวณเทิงนิมิตเด้อครับผมเลขปูผสมผสานกัน
แมน เอาเอาตัวนิมิตน้ำบ่
นิมิตครับผม
แมน สามตัวเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
โอ้เลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปด
อืม เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ด
แปดแปดเก้าเท่านั้นละนี่นิมิต
อันฝันว่า
ส่วนมากสิมาอยู่เด้นี่
ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
เขามาเขียนให้ทั้งอากาศเลยเป็นตัวแดงจึงครึ่งนะ
โอ
โอ้
้
งวดก้อนก็เป็นที่กันงวดก้อนกัน อัน ห้าเก้าสองเขาก็มาเขียนให้อยู่ทั้งอากาศ
ห้าเก้าสอง ครับ
งวดก้อนงวดก้อน
อันนั้นเป็นเลขถ่าย
มันเลยออกห้าเก้าเจ็ด
เลขถ่าย เนาะปูเนาะ
นี่มันออกเลขท้าย
ห้าเก้าสองเลขหมุน
อืม
อืม
ปู่อยู่วัดป่าบ่ค่ะปู่
ตั้งแต่ก่อนอยู่สายวัดตาอยู่สิบแปดปี
อืม
ตอนนี้มาอยู่สายวัดบ้านช่วงออกพรรษาตอนนี้
ครับ
อืม
อืมมาอยู่สายวัดบ้านบ้าน
โอ้ เลขเลขนิมิตปู่นี่ ควรจะซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมนะครับผม
บ่ได้ซื้อเลยบ่มีคนมาขาย
ครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อ
<laughs>
มันอยู่ในวัดเนาะ
เขาเลขหมุน ครับปู่ เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
ครับผม
อ่า
เอาพิจารณาเบิ่ง
อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับปู่
ค่ะปู่
นี่ครับ เป็นเลขที่ปู่อาจทั้งคำนวณทั้งนิมิตนะครับผม
แม่มันสิเข้ากันเป๊ะๆอยู่ดิ
ครับ
ตัวหนึ่งเจ็ดเก้าตัวหนึ่งหกเก้ามันบ่ล่ะ ตัวหนึ่งหกเจ็ดตัวหนึ่งเจ็ดแปดตัวหนึ่งหกแปด
ครับ เลขมาใกล้ๆกันอยู่ปู่ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
อ่าอ่าอ่า
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะ
อ่าเจริญเจริญ
สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ดีว่าดีเจริญพร
กราบนมัสการ
อยู่ดีมีแรงเด้อค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับผม
อ่าบ่เป็นหยังเจริญสุข
สาธุครับปู่
<chuckles>
เพลงเราบ่ม่วนเด้นี่
โอ๊
โอ้ยปู่
ยเว้าบ่ม่วน
อืม
เว้าม่วนค่ะปู่
ว่าเป็นกันเองนะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องไหนเมื่อเราเป็นกันเองผู้ใดมาก็ว่าเป็นกันเองก็เลยม่วนไปนำกันเลยนะ
ครับ
<laughs> มักแบบนี้ล่ะค่ะปู่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้อง เลขปู่พนมไพรเด้อครับ กับมีทั้งแนวทางเลข นิมิตและก็เลขคำนวณพร้อมเด้อครับผม กับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องแอดมินก็มาเชียร์กะ ตามให้พี่น้อง ก็ยังอยู่ในเลขที่ว่า สวยงามอยู่เด้อครับผมสี่แปดสอง สี่แปดหกครับผมรู้สึกว่าแปดหกก็ ครับมาหลายสำนักเนาะครับผม
หลาย เลขฝันปู่งามอยู่เดะ
เลขฝันปู่นี่ก็งามครับผม เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้า แปดแปดเก้านี่ก็คล้ายๆเลขถูกที่น้ำเชี่ยไปจุดเด้อครับผม
เนาะ
น้ำเชี่ยไปจุดได้แปดเก้าแปดครับผม เอา
เลขซื้อยากเดะเถาะ
ครับหาซื้อยากอีหลีครับผมแปดเก้าเก้าแปดนี่
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ